จังหวัดหนองคายสัมมนาสิทธิประโยชน์จากกองทุนพัฒนาฝีมือแรงงาน จังหวัดหนองคายจัดสัมมนาเรื่องสิทธิประโยชน์จากกองทุนพัฒนาฝีมือแรงงานภายใต้พระราชบัญญัติส่งเสริมการพัฒนาฝีมือแรงงานเพื่อส่งเสริมให้ผู้ประกอบอาชีพมีความรู้ความสามารถในการประกอบอาชีพและพัฒนาประสิทธิภาพของสถานประกอบกิจการ วันที่ 18 มกราคม 2565 ที่ห้องประชุมโรงแรมหนองคายทาวิลล่า อำเภอเมืองจังหวัดหนองคาย นายมนต์สิทธิ์ ไพศาลธนวัฒน์ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายได้มอบหมายให้นางรณิดา เหลืองฐิติสกุล รองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย เป็นประธานในพิธีเปิดการสัมมนาโครงการเรื่องสิทธิประโยชน์จากกองทุนพัฒนาฝีมือแรงงานภายใต้พระราชบัญญัติส่งเสริมการพัฒนาฝีมือแรงงานพุทธศักราช 2545 และที่แก้ไขเพิ่มเติมประจำปีงบประมาณ 2565 ที่จังหวัดหนองคาย โดยสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานหนองคายจัดให้มีขึ้น นายสมศักดิ์ เพ็งธรรมผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานหนองคาย กล่าวถึงวัตถุประสงค์ของการจัดสัมมนาในครั้งนี้ว่า เพื่อชี้แจงให้ผู้ประกอบกิจการในจังหวัดหนองคายและผู้ที่เกี่ยวข้องได้เข้าใจสาระสำคัญขั้นตอนวิธีปฏิบัติที่ถูกต้องในการดำเนินการภายใต้พระราชบัญญัติส่งเสริมการพัฒนาฝีมือแรงงานตลอดถึงสิทธิประโยชน์ต่างๆเพื่อนำไปสู่การพัฒนากำลังแรงงานของสถานประกอบกิจการที่มีผลิตภาพแรงงานที่สูงขึ้น โดยมีผู้เข้าร่วมสัมมนาจากสถานประกอบกิจการและผู้ที่เกี่ยวข้องจำนวน 40 คน จุมพลสายแววข่าว Suparb Nophakao ทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดหนองคายรายงาน